สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้ก็พบกับคุณครูจูนนะคะสำหรับเช้านี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยผลไม้กันค่ะเด็กๆก่อนจะไปเรียนหน่วยผลไม้เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจูนก็มีคำคล้องจองจ้ำจี้ผลไม้ค่ะเดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะคะ จ้ำจี้ผลไม้ แตงไทยแตงกวา ขนุนน้อยหน่า พุทรามังคุด ละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม ชัยโยโฮฮิว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเมื่อกี้เราก็ได้รู้จักคำคล้องจองจ้ำจี้ผลไม้กันไปแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวคุณครูนะคะจะ ท่องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะแล้วก็เด็กๆว่าตามคุณครูทีละหนึ่งวรรคโอเคไหมคะ อ่าไปกันเลยค่ะ จ้ำจี้ผลไม้ แตงไทยแตงกวา ขนุน น้อยหน่า พุทรามังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ชัยโย โหฮิว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักคำคล้องจองจ้ำจี้ผลไม้กันไปแล้วนะคะ อ่าสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปรู้จักผลไม้กันเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปกันเลย